วันนี้ที่โรงพยาบาลกลางสำนักการแพทย์กรุงเทพมหานครเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายกรุงเทพมหานคร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานนวัตกรรมห้องตรวจหาเชื้อพระราชทานหรือ Modular Swab Unit แก่โรงพยาบาลกลางสำนักการแพทย์กรุงเทพมหานครเป็นแห่งที่สามซึ่งโรงพยาบาลดังกล่าวเป็นหนึ่งในสถานพยาบาลที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากโครงการเครื่องช่วยหายใจและเครื่องมือแพทย์พระราชทานซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระราชทรัพย์ให้แก่บริษัทปูนซีเมนต์ Thai จำกัดมหาชนหรือ เอส ซี จี ดำเนินการก่อสร้างห้องตรวจหาเชื้อพระราชทานให้กับโรงพยาบาลต่างๆจำนวน ยี่สิบ แห่งทั่วประเทศเพื่อช่วยป้องกันความเสี่ยงจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งห้องดังกล่าวมีคุณลักษณะเป็นห้องแยกพื้นที่ระหว่างทีมแพทย์ขณะปฏิบัติหน้าที่และคนไข้ห่างออกจากกันโดยใช้ระบบควบคุมแรงดันและคุณภาพอากาศที่เหมาะสมพร้อมกับมีระบบฆ่าเชื้อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรคอันจะเป็นการสร้างความมั่นใจในความปลอดภัยให้แก่ทีมแพทย์ซึ่งการเก็บตัวอย่างหรือ swab จะทำผ่านแผ่นอะคริลิกที่เจาะเป็นช่องแพทย์สามารถสอดมือผ่านช่องที่มีถุงมือคลุมด้วยพลาสติกแบบใช้ครั้งเดียวทิ้งเพื่อเก็บตัวอย่างจึงลดความเสี่ยงในการปนเปื้อนจากผู้ที่เข้ารับการตรวจพร้อมใช้แสง ยู วี เข้มข้นสูงฆ่าเชื้อโรคต่างๆหลังจากการใช้งานในห้องทุกครั้งโดยสามารถติดตั้งในพื้นที่จำกัดได้อย่างรวดเร็วภายในสองวันเพื่อให้พร้อมบริการแก่บุคลากรทางการแพทย์และประชาชนได้ทันที สำหรับโรงพยาบาลกลางสังกัดสำนักการแพทย์กรุงเทพมหานครเป็นโรงพยาบาลตติยภูมิขนาด หกร้อยห้าสิบ เตียงจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ส่งผลให้มีประชาชนมารับการตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาลเฉลี่ยวันละมากกว่า หนึ่งร้อย คน นับว่าเป็นจุดที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่กระจายเชื้อให้กับบุคลากรที่ปฏิบัติงานหรือผู้มารับบริการซึ่งการได้รับพระราชทานห้องตรวจหาเชื้อพระราชทานจะเป็นการเพิ่มศักยภาพและลดการแพร่กระจายเชื้อช่วยลดอัตราเสี่ยงจากการติดเชื้อและเกิดความปลอดภัยต่อบุคลากรทางการแพทย์และผู้ปฏิบัติงานได้เป็นอย่างดีทำให้การรักษาพยาบาลของประชาชนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพซึ่งเป็นการเพิ่มขวัญกำลังใจให้กับทีมแพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลกลางตลอดจนประชาชนทุกหมู่เหล่าต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น วันนี้ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสระแก้ว อำเภอเมืองสระแก้ว จังหวัดสระแก้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานนวัตกรรมห้องตรวจหาเชื้อ หรือ Modular Swab Unit แก่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสระแก้วเป็นแห่งที่สองซึ่งโรงพยาบาลดังกล่าวเป็นหนึ่งในโครงการเครื่องช่วยหายใจและเครื่องมือแพทย์พระราชทาน ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระราชทรัพย์ให้แก่บริษัทปูนซีเมนต์ Thai จำกัดมหาชนหรือ เอส ซี จี ดำเนินการก่อสร้างห้องตรวจหาเชื้อพระราชทานให้กับโรงพยาบาลต่างๆจำนวน ยี่สิบ แห่งทั่วประเทศเพื่อช่วยป้องกันความเสี่ยงจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งห้องดังกล่าวมีคุณลักษณะเป็นห้องแยกพื้นที่ระหว่างทีมแพทย์ขณะปฏิบัติหน้าที่และคนไข้ห่างออกจากกันโดยใช้ระบบควบคุมแรงดันและคุณภาพอากาศที่เหมาะสมพร้อมกับมีระบบฆ่าเชื้อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรคอันจะเป็นการสร้างความมั่นใจในความปลอดภัยให้แก่ทีมแพทย์ซึ่งการเก็บตัวอย่างหรือ swab จะทำผ่านแผ่นอะคริลิกที่เจาะเป็นช่องโดยแพทย์สามารถสอดมือผ่านช่องที่มีถุงมือคลุมด้วยพลาสติกแบบใช้ครั้งเดียวทิ้งเพื่อเก็บตัวอย่างจึงลดความเสี่ยงในการปนเปื้อนจากผู้ที่เข้ารับการตรวจพร้อมใช้แสง ยู วี เข้มข้นสูงฆ่าเชื้อโรคต่างๆหลังจากการใช้งานในห้องทุกครั้งโดยสามารถติดตั้งในพื้นที่จำกัดได้อย่างรวดเร็วภายใน สาม วันเพื่อให้พร้อมบริการแก่บุคลากรทางการแพทย์และประชาชนได้ทันทียังความปลื้มปิติแก่ทีมแพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชสระแก้วตลอดจนประชาชนทุกหมู่เหล่าต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น วันนี้ที่สำนักงานเหล่ากาชาดสมุทรสาครจังหวัดสมุทรสาครสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระราชานุญาตให้สภากาชาดไทยจัดตั้งครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยเป็นที่แรกตั้งแต่วันที่ แปดถึงสิบเจ็ด พฤษภาคมนี้เพื่อปรุงอาหารสุกใหม่แจกจ่ายแก่ประชาชนในจังหวัดสมุทรสาครโดยทรงห่วงใยและทรงตระหนักถึงความเดือดร้อนของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโรคโควิด สิบเก้า โดยคำนึงถึงการเป็นต้นแบบที่ดีด้านการจัดการครัวที่เน้นความสะอาดมีการจัดการสุขาภิบาลที่ได้มาตรฐานมีเมนูอาหารสดสะอาดบุคลากรที่ปรุงอาหารแต่งกายตามมาตรฐาน โดยวันนี้ได้แจกจ่ายอาหารพระราชทานเมนูลูกชิ้นปลาไส้กรอกบีลักกี้ผัดซอสเปรี้ยวหวานผัดกระเพราหมูชิ้นและไข่เค็มรวมถึงเฟรนช์ฟรายทอดแก่ประชาชนทั้งคนไทยและแรงงานข้ามชาติที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด สิบเก้า เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นโดยไม่เลือกเชื้อชาติวรรณะศาสนาและลัทธิณสำนักงานเหล่ากาชาดสมุทรสาครจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ชุดตลอดจนนำไปแจกจ่ายแก่ประชาชนในพื้นที่อำเภอเมืองสมุทรสาคร หนึ่งพันห้าสิบสอง ชุด อำเภอกระทุ่มแบน สองร้อยห้าสิบ ชุด และอำเภอบ้านแพ้ว สองร้อยห้าสิบห้า ชุด รวมทั้งสิ้น หนึ่งพันสี่ร้อยสอง ชุด ซึ่งการแจกอาหารพระราชทานได้คำนึงถึงการจัดระเบียบการรักษาระยะห่างทางสังคมเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า สร้างความปลาบปลื้มและซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น
ชาวพอสวนี่ ถึงจะประกอบด้วยคน หลายหมื่นคนทั่วประเทศ แต่ขอให้พวกเรา มีใจดวงเดียวกัน คือว่ามีปณิธานเหมือนกัน ข้าพเจ้าเชื่อ อย่างมากว่าทุกๆท่านที่มาเป็นสมาชิกพอสวนี้ มาด้วยใจมุ่งมั่น ที่จะทำประโยชน์ให้กับ ผู้ด้อยโอกาส ผู้เจ็บป่วยผู้ยากไร้ และนอกจากนี้เชื่อว่าทุกคนมาด้วยความศรัทธา ความนับถือในองค์สมเด็จย่า ซึ่งเป็นผู้ทรงก่อตั้งพอสวขึ้น จริงๆจะว่าไปแล้วข้าพเจ้า เป็นหลานสมเด็จย่าแล้วก็ได้ใกล้ชิดท่านมามาก รู้ว่าท่านทรงเป็นอย่างไร คือว่าไม่ว่าท่านจะประทับอยู่ที่ไหน อยู่ในประเทศไทยหรืออยู่ต่างประเทศหรือไม่ว่าจะทรงทำอะไรอยู่ ท่านทรงนึกถึงประชาชนอยู่เสมอ
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงสืบสานพระราชปณิธานในสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีและสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ราษฎรด้านการแพทย์และการสาธารณสุข ซึ่งหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอสวเป็นกิจการแพทย์ที่ตั้งขึ้นตามพระราชดำริของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีที่ทรงพบเห็นความยากลำบากของราษฎรด้านการสาธารณสุขในระหว่างที่เสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมตำรวจตระเวนชายแดนณจังหวัดเชียงใหม่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยเจ็ด เมื่อแรกเริ่มหน่วยแพทย์อาสาออกทำงานเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์และไปกลับในวันเดียวโดยใช้เฮลิคอปเตอร์เป็นยานพาหนะหลักซึ่งบุคลากรทั้งหมดอาสาทำงานโดยไม่มีรายได้ตอบแทนมีภูมิลำเนาหรือรับราชการในจังหวัดนั้นๆอาสาสมัครพอสวทุกคนจะสวมเสื้อสีเทากระเป๋าเสื้อสีเขียวมีเครื่องหมายของหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีจนได้รับการเรียกขานจากประชาชนว่าอาสาสมัครหมอกระเป๋าเขียว ในแต่ละจังหวัดที่มีกิจการแพทย์อาสาเรียกว่าจังหวัดแพทย์อาสา ปัจจุบันพอสวมีจังหวัดแพทย์อาสาทั้งสิ้น สี่สิบห้า จังหวัด มีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานคณะกรรมการพอสวประจำจังหวัดโดยตำแหน่ง ทั้งนี้แพทย์พยาบาลอาสาสมัครที่มีจำนวนมากขึ้น ได้ปฏิบัติหน้าที่ในการสืบสานพระปณิธานอย่างเต็มความสามารถ เพื่อช่วยเหลือประชาชนให้ได้รับการรักษาอย่างถูกวิธี โดยอาสาสมัครเหล่านี้จะได้รับเข็มสัญลักษณ์พอสวเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงาน ปวีณาสมคิดเรียบเรียง